คราวนี้มาต่อกันที่หนุ่มคนนี้กันบ้างนะคะ อย่างพระเจ้าเจฟหรือ jeffsatur ของเรานะคะ ต้องบอกว่าคนนี้คือเขาไม่หยุดพัฒนามีเซอร์ไพรส์ต่างๆ มาให้เหล่าคุณวันเสาร์ตลอดเลยนะคะ
จ้ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวเพิ่งจะจับมือกับศิลปินแล้วก็โปรดิวเซอร์ชื่อดังของเกาหลีใต้อย่างคุณชอนนะคะ มาทำเพลงภาษาอังกฤษเนื้อหาดุดังอย่าง Steal the Show
อืม
แต่ว่าเมื่อวานนี้ปล่อยมาอีกแล้วนะคะ กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดอย่าง Dum Dum ตอนแรกอะแต้วก็อ่านว่า
เออ
Dum Dum นะ แต่เห็นว่ามีวงเล็บว่า
เออ ๆ
Dum Dum อย่างนี้
ดึม ๆเออ
ใช่ ออกมาให้ดูกันแล้วนะคะสำหรับ
จ้ะ
เอ็ม วี คือเปิดมาก็คือเซอร์ไพรส์มากก็คือการที่เห็นพระเจ้าเจฟของเราแบบเล่นแบบพิณอีสาน
อื
ซึ่งแบบปกติเราจะคุ้นเคยกับการเล่นกีตาร์หรือว่าเปียโนใช่ไหมแต่รอบนี้คือมาแบบพิณอีสานเลยนะคะ
มๆๆ จ้ะ อืมๆ
ส่วนในตัว เอ็ม วี ก็มีอันนี้ถ้าเราตีความเองเนาะก็คือเหมือนเห็นเจฟในในสองตัวตนมีโหมดหนึ่งที่มาแบบมาแบบ
จ้ะ
dark dark เลยมาพร้อมรอยสัก
อือๆ
มาแบบหนุ่ม bad bad เลยมาเพื่อการแก้แค้นนะคะ แล้วก็บวกกับ inner การแสดงที่มีการดูแบบยิ้มแล้วแบบจิตๆหน่อย แบบ feel คล้ายแบบโจ๊กเกอร์เลยพี่ทันใน เอ็มวี
อืม
คือแบบน้องแสดงดีมาก คือเราไม่ได้ห่วงเรื่องการแสดงหรือว่าความเป็นนักร้องศิลปินหรือโปรดิวเซอร์ของเขาเลยเพราะเขาเก่งจริง ๆ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเห็นแฟนคลับหลายคนก็มีตีตีความ เอ็ม วี ไปต่างๆ นานาเยอะมากเลยนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวลองไปดูกันเชื่อว่าใครถ้าไปฟังเพลงนี้ติดหูแล้วคำนี้คือแบบดึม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 
อื
แล้วก็แบบจะมีแต่ทำนองอย่างนี้ตลอดจริงๆ
ม ๆ ๆ
อันนี้คือท่อนฮุกจริงๆนะไม่ได้โกหกต้องลองไปฟังดู
อืมๆ
ตอนแรกแบบเฮ้ยนี่คือท่อนฮุกของของเขาใช่ไหมอะไรเงี้ยยังจินตนาการว่าเฮ้ยเดี๋ยวคอนเสิร์ตวันอาทิตย์นี้แบบแฟนคลับร้องเพลงนี้เนี่ยคือจะต้องมาเป็นแบบทำนองนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ ๆ ๆ ๆ จ้ะ
แน่นอนว่าปล่อยซิงเกิลใหม่ทั้งทีแฮชแท็กอันดับหนึ่งก็เป็นของเขาตามตามที่คาดเลยนะคะ อย่าง DumDumJeffMV นะคะติดเทรนด์ Twitter ทันทีแน่นอนว่าเพลงนี้คอนเซปต์เดิมแต่งเองร้องเองเรียบเรียงเองอะไรทั้งหมด
อืม
ตามแบบสมแล้วที่ทุกคนยกให้เป็นพระเจ้าเจฟนี่ก็เดี๋ยวแฟนๆ
จ้ะ
ก็เข้าไปดู เอ็ม วี กันเยอะๆนะคะ เห็นใน YouTube ติดแฮชแท็กเพลงมาแรง ยี่สิบแปด ด้วยอืมตามเข้าไปดูไปปั่น
อืม
เอ็ม วี กันเยอะๆ ให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกัน เพราะว่าคิดว่าอีกไม่นานเดี๋ยวน้องจะมีอัลบั้มเต็มเพราะเคยพูดแล้วว่าเดี๋ยวจะมีอัลบั้มเต็มมาให้แฟนๆ ได้ติดตามชมกันด้วยนะค
จ้ะ
Okay.
ะ
เออ
เออ
รอ ๆ ๆ <laughs>
หล่อมาก นี่ก็คือแบบ dark สาย dark อย่างที่บอกแบบว่าปกติเราจะเห็นเขามามาแบบนุ่มๆ
อืม
สุขุมนุ่มลึก อันนี้มาแบบ dark มีรอยสักเต็มไปหมดแล้วก็ถือปืนยิงปุ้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 งแบบโอ้ดูเท่เลย
เท่ ๆเนาะ
ใช่ เห็นแล้วแบบใจเหลวเลยตายได้เลยนะเนี่ยพอเห็นแล้วแบบตายได้เลยนะเนี่ยเฮ้ย
<laughs> ฟื้นมาหวีดก่อนนะ อย่าเพิ่ง
ใช่แบบ
อย่าเพิ่งเป็นอะไรไป
สมมติ สมมติเป็นปุ๊บพี่ทันต้องเรียกแบบรถพยาบาลแล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊มแล้วให้หนูเด้งขึ้นมาใหม่
ปั๊มเลย <laughs>
เออ
แล้วก็
ไปใหม่อีกรอบนึง
ตุยไปอีก <laughs> แล้วก็พี่ก็ปั๊มอีก
แล้วก็ขึ้นมาใหม่อยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยคือตายไม่ได้พูดง่ายๆว่าฉันยังตายไม่ได้
เออ <laughs> ชอบนะ
Okay.
ต้องตื่นขึ้นมา support น้องไงอะไรอย่างงี้
<chuckles> เออ โอเค ทุกคน